สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบตรงไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ตอกกรรมการครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปศ2484นะครับ ตัวปศ2484นะครับสวยเดิมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบสตังค์นะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับขอบเป็นขอบสตังค์นะพี่หรือว่าขอบเฟืองนะครับ ดูครับมีเส้นขีดอย่างเงี้ยพี่คำว่าลาบนะพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรุ่นแรกนะครับผมเอา900 บาทพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ดูครับ นะครับน่าจะใช่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่เอา900 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคำนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคำพศ2481นะพี่เป็นข้างเลื่อยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับพศ2481นะพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมครับผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระปิตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นพระปิตารุ่น มหาเสน่ห์นะพี่รุ่นมหาเสน่ห์นะพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นเนื้อผงเกสรนะพี่สวยๆเดิมๆด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิตาพิมพ์หลังแบบนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆครับเป็นพระปิตาพิมพ์หลังแบบนะครับ ดูครับผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นหล่อโบราณนะพี่หล่อโบราณนะพี่สวยๆเดิมๆพี่มีรอยเชื่อมปิงนะพี่มีขีดที่ศีรษะท่านด้วยนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ จะมีร่องรอยการประกบพี่ดูครับเป็นหล่อโบราณจะมีร่องรอยการประกบนะพี่หล่อประกบ2ชั้นนะพี่ถ้ามี2ด้านแบบนี้พี่จะหล่อประกบนะครับ ดูครับที่ระลึกนะพี่2478นะครับผมเอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิตาพี่เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่เป็นหลังยันยุ่งนะพี่หลังยันยุ่งนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นพระปิตายันยุ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เอา500บาทพี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับดูเส้นน้ำตกนะพี่ดูครับคมชัดเลยพี่เส้นน้ำตกคมชัดเลยครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูด้านหลังนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือนะพี่มีรอยนิ้วมือนะครับ ผมเอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันชลบุรีนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่วัดเครือวันชลบุรีครับด้านหลังนะครับ เขียนว่าพศ2434นะครับเขียนว่าลาภผล ภูลทวีนะครับมีสุขนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรครับปี2460นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับปี2460นะครับพี่ดูเส้นตะข่ายพี่ดูครับเห็นไหมพี่เส้นตะข่ายจะเป็นคมชัดต้องคมชัดแบบนี้พี่ต้องติดนะครับพี่ ดูครับสวยพี่ดูครับปี2460นะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600บาทพี่จมูกโด่งๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็น พระ เนื้อผงนะครับหลวงพ่อฮกนะพี่วัดท่าข้ามนะพี่เนื้อผง108นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ด้านหลังนะพี่ เอา400บาทพี่เอา400บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ พรหมสี่หน้านะพี่เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะพี่อันนี้ผมน่าจะว่าจะออก วัดสแกนะพี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกวัดสแกนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ผมเอา500บาทพี่เอา500บาทนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมด้วยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่พศ2472นะครับดูนะครับเป็นพระทางใต้นะพี่เป็นพระแถวชุมพรไหมพี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนสายใต้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่จมูกแตะหน่อยๆนะครับผมเอา500พี่ปีลึกๆเลยพี่ปีลึกๆเลยพี่2472พี่ปี2472นะครับเอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ดูนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกปี อะไรนะลืมชื่อปี ลืมปีแล้วพี่เป็นหลังยันดวงพี่ ดูครับ ดูครับสวยพี่สวยครับ บางคนก็เรียกว่าเหรียญก้นหอยนะพี่มีเลข1ตรงนี้ครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับเอา500พี่ออกปี26นะพี่แหมลืมพี่ออกปี26นะพี่26 <coughs> รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นกิ่งชินบัญชรครับเลขโค้ดสวยมากพี่90ต่อโค้ดตัวนะด้วยพี่ดูครับ เห็นพี่ต่อโค้ดตัวนะชัดเจนนะพี่เลขโค้ด90นะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆนะครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ก้นอุดผงนะพี่ก้นอุดผงนะครับพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆผมเอา600 บาทนะครับเป็นกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อจงนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ เป็นตัวหนังสือ1แถวนะปี2499นะพี่เขาจะมีตัวหนังสือ1แถวกับ2แถวนะครับตอกหลวงพ่อจงนะครับ ดูครับผมเอา500 บาทนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อจงพิมพ์เล็กนะครับปี2499นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเหรียญหลังหนุมานปี21นะครับเป็นเหรียญหลังหนุมานปี21นะพี่ดูครับจะมีเส้นขีดตรงนี้พี่คำว่าสอเสือสระอีนะพี่ผูกราชสีมานะครับเรามีขีดตรงนี้ครับ สวยๆเดิมๆพี่เป็นหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะครับปี21นะพี่สวยๆเดิมๆครับดูด้านหน้านะครับ หน้าตาคมชัดพี่จะมีเม็ดผดแล้วมีขีดลงไหล่หลวงพ่อพี่แล้วมีเส้นขนแมววิ่งขึ้นเต็มเลยพี่ดูครับที่บ่านะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับตัวหนังสือจะเป็นผดๆแบบนี้พี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับตัวตัดนะพี่ดูครับ จะมีตัวตัดตรงนี้พี่สวยมากพี่สวยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะพี่สวยเดิมมากพี่ผมเอา600 บาทนะครับเป็นเนื้อบักก้านะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับจะมีเส้น รัศมีวิ่งรอบเลยครับเห็นไหมพี่แล้วก็มีขีดตรงนี้ครับ เหมือนเสาอากาศวิ่งขึ้นนะครับเส้นใต้คานนะครับ ดูครับสวยพี่เหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปครับจะมีเลขนะครับ Z19 หรือว่า219ครับปี07นะครับรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปี2466นะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมมากเลยครับปี2466นะครับ เหรียญหูเชื่อมนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงงัวนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงงัวนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเอา600บาทนะพี่เอา600บาทดูครับเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ ตัวหนังสือคมชัดเลยพี่สวยเดิมมากพี่600บาทนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเดิมๆพี่ลงรักด้วยนะพี่ สวยเดิมพี่สีเหมือนรักชาติเลยพี่ใช่ไหมครับ ดูครับเป็นเนื้อแตกลายงาเต็มเลยพี่เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้เอา500บาทนะครับ เอา500บาทนะพี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมครับเหรียญเจริญพรล่างนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ดูครับ ปี2517ครับมีขีดตรงเลข7ด้วยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับพี่ดูครับวัดละหารไร่คำว่าวัดจะมีเส้นทางรถไฟด้วยนะครับ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับขอบตัดนะครับ ผมเอา600บาทนะครับ600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับพ.ศ. 2470นะพี่วัดหนองกระโดนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับวัดหนองกระโดนนะพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ เอา500บาทพี่เอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ <coughs> ดูนิ้วนะพี่คมชัดเลยครับดูครับ ดูครับสวยพี่ดูขอบนะครับมี เส้นผมด้วยพี่มีเส้นผมด้วยครับสวยเดิมมากพี่ดูครับดู ยันคมชัดนะพี่ดูตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ ครับด้านล่างนะพี่ด้านล่างจะ ฝังตะกรุดนะพี่ด้านล่างจะฝังตะกรุดนะผมเอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับปศ2459นะพี่อันนี้เป็นบล็อกวังนะครับ เอา600บาทครับ เป็นบล็อกวังนะพี่บล็อกวังนะครับเอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปศ2482นะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ที่ศีรษะท่านไม่ใช่เม็ดผดนะพี่รอยเชื่อมหยดลงมาพี่ดูครับเป็นรอยเชื่อมนะพี่รอยเชื่อมหยดลงมาครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นเหรียญ หูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับบล็อกดอกจันโค้งนะพี่บล็อกดอกจันโค้งนะพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อพระไสยนะพี่เป็นหลวงพ่อพระไสยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้ายักษ์นะพี่พิมพ์หน้ายักษ์นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอา500 บาทพี่จะต่อคำว่า หลวงพ่อใสที่ก้นนะพี่อุดกิ่งนะพี่กิ่งดังครับ กิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะผมเอา500นะพี่รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดเหรียญเลื่อนนะครับปี08นะครับเป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับ <coughs> ดูครับ ดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่ดูเส้นหน้าผากคมชัดมากพี่ดูครับ ดูครับเส้นคมชัดเลยพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับ ดูครับ งวงช้างมีขีดนะครับงวงช้างมีขีดนะครับ สวยเดิมมากพี่หน้าตาคมชัดพี่เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะพี่เป็นเนื้อชินนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับ มีจานด้านหลังด้วยพี่มีจานด้านหลังด้วยพี่ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหมือนเหรียญบาทสมัยก่อนนะพี่ดูครับเขียนว่า1 บาทนะครับดูครับรศ127นะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับครับด้านหน้าจะเป็นร5พี่ดูครับที่เขียนว่า จุฬาลงกรณ์นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา400 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ ดูครับด้านหลังมีจานนะพี่ด้านหลังมีจานนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้เอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูครับ ดูครับเป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่รายการนี้เอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะครับดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูครับ ดูครับพ.ศ. 2478นะครับ เอา500บาทพี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระปิดตานะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นกุทางชัยนาทนะพี่เขาเรียกกุทายาทใช่ไหมพี่พิมพ์กบพิมพ์เขียดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับเป็นพระปิดตา กุทายาทนะพี่อายุไม่ใช่อายุเป็น เขาเรียกกุ ชัยนาทพี่กุชัยนาทนะพี่สวยมากเลยครับ เอา500พี่เอา500นะเป็นพระกุทายาทนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับรายการต่อมาเป็นพระรูปหล่อ หลวงพ่อกวยนะพี่รุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ สวยเดิมเลยครับพี่ดูครับพี่ดูครับหูกลางๆนะมีเส้นที่หลังหูนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงพ.ศ. 2467นะครับพี่พ.ศ. 2467สวยๆเดิมๆผมเอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะครับเป็นกระดาษหนังไก่นะพี่โดนแสงจะแวบๆแวบๆเลยนะพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ <coughs> ดูครับ ดูครับ กรอบมันเหลืองพี่ตีกล้องไม่ค่อยเห็นนะครับเอา400นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระผงของขวัญนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นพระผงของขวัญนะครับดูครับ ดูครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่เคลือบแลกเกอร์ด้วยพี่สวยๆเดิมๆเอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมานะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมานะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมานะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เก่าๆเลยพี่องค์นี้ เขาเลี่ยมกรอบอยู่พี่ผมแกะออกจากกรอบ ดูครับเขาเลี่ยมกรอบพลาสติกจะมีคราบหน่อยนะพี่คราบเหือคราบขี้ไคลนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา500พี่เอา500เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับเอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวด ปี05หลังหนังสือครับมีเสาอากาศนะครับปี05หลังหนังสือมีเสาอากาศเนื้อชุบทองแจกกรรมการพี่สวยๆเดิมๆพี่ ด้านหน้าตัวทองพี่ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับดูครับเห็นไหมพี่ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับเห็นไหมตามซอกแขนซอกจีวรดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปศ2470นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี70นะครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระพรหมสีหน้าหลวงพ่ออีนะครับดูครับเป็นพระพรหมสีหน้าหลวงพ่ออีสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ เอา500พี่เอา500 บาทนะครับสวยๆน้ำเดิมเลยครับ นะครับ สวยๆเดิมเหมือนมีจานนะครับที่ก้นมีจานนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเอา500นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ สวยๆน้ำเดิมปี15นะพี่องค์นี้เป็นปี15นะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับ ดูครับด้านหลังนะพี่ดูครับ ดูครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะพี่ปี15นะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ผมเอา เท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่เอา500พี่ดูครับดูเส้นเสาอากาศคมชัดนะครับพี่เห็นไหมครับเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญพี่เห็นไหมครับเอา500นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญระฆังนะพี่เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ ครับเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะพี่ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงออกมันปูนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ นะครับ เส้งหลีห่อนะพี่เส้งหลีฮ้อนะพี่ เอา400 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเอี่ยมหลังยัน5นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมหลังยัน5นะครับสวยๆเดิมๆพศ2469นะครับพศ2469สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นเหรียญเสมาเล็กนะพี่เสมาพิมพ์เล็กนะพี่พิมพ์หน้าเล็กนะครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่พศ2485นะครับ รายการนี้เอา600 บาทพี่เอา600 บาทครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นเหรียญปี11ครับเป็นเหรียญรุ่น2นะครับ ดูครับปี11นะครับปี11สวยๆเดิมๆพี่หูห่วงเป้นๆเลยครับสวยๆเดิมๆพี่ดูด้านหน้าครับหน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับพี่ครับจะมีเส้นเหมือนครึ่งวงกลมเห็นไหมเส้นขนแมวเต็มเลยครับ ตามพื้นเหรียญนะครับดูครับสวยพี่ตัวหนังสือคมชัดเอา500นะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่ รายการนี้จะเป็นมีดหมอนะเป็นมีดหมอของ โอ้ดึงไม่ออก ผมดูน่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมไหมพี่ไม่หลวงพ่อเดิมก็หลวงพ่อกวยนะพี่แต่ส่วนตัวดูน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูครับ ครับเป็นไอเขาเรียกมีดปากกานะพี่ไม่ใช่มีดหมอนะพี่พ่อค้าพูดผิดนะพี่ดูครับเป็นมีดปากกานะครับไม่หลวงพ่อเดิมก็ หลวงพ่อกวยนะพี่ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับพี่ผมเอา700 บาทพี่เป็นด้ามกระดูกนะพี่เป็นด้ามกระดูกปอกกระดูกนะพี่ด้ามกระดูกปอกกระดูกนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเอา700 บาทพอนะพี่700 บาทนะครับ หมดแล้วนะพี่ท่านใดครับสนใจในการไหนโทรมาเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ